ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราสหพันธ์ฟุตบอลแห่งทวีปเอเชียหรือว่า เอเอฟซี นะครับได้ประกาศลงดาบแบน3นักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แก่รามิลเชดาเยฟรีออนเจมแล้วก็ชิติพัฒน์แทนกลางจากเหตุการณ์ความวุ่นวายศึก เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2023-2024 ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H นะครับผมนัดที่ 5 ในเกมที่บุกไปพ่ายแพ้เจ้อเจียงเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกาที่ผ่านมานี้นะครับก็เรียกได้ว่าตะลุมบอลใส่กันยับซัดกันนัวอย่างที่ภาพนั้นปรากฏในสื่อโซเชียลมีเดียหลายๆสื่อเลยแหละครับผมทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปพ่ายแพ้เจ้อเจียงด้วยสกอร์2-3นะครับแต่ว่าในช่วงหลังเกมนั้นกลับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมานะครับเมื่อนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชของทั้ง2ทีมเนี่ยเรียกได้ว่าตะลุมบอลเข้ามาใส่กันยับเลยแหละครับผมกลายเป็นข่าวอื้อฉาวไปทั่วทวีปเอเชียแล้วก็เสื่อมเสียวงการฟุตบอลเอเชียกันไปตามๆกันเลยแหละครับจากภาพแล้วก็คลิปวิดีโอที่ปรากฏนะครับโดยถูกถ่ายไว้โดยแฟนบอลในสนามนะครับชี้เห็นว่ารามิลเชดาเยฟแล้วก็รีออนเจมสองแข้งปราสาทสายฟ้านั้นถูกลุมทำลายนะครับไม่ได้เป็นคนไปเปิดประเด็นอะไรแต่อย่างใดนะครับและล่าสุดนะครับผมสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียได้ออกมาลงโทษแบนผู้เล่นที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ฉาวดังกล่าวเนี่ยซึ่งบุรีรัมย์นั้นมีนักเตะถูกลงโทษ3รายขณะที่สโมสรบุรีรัมย์นั้นก็ถูกปรับเงินด้วยนะครับโอ้โหเรื่องนี้น่าเห็นใจจริงๆนะครับคือผู้เล่นบุรีรัมย์ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนมาเอาเรื่องอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นผู้ถูกกระทำแท้ๆผู้ถูกย่ำยีแท้ๆนะครับแต่โดนแบนหนักหนาสาหัสสากรรจ์อย่างเงี้ยโหผมส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่ามันไม่แฟร์เอามากๆเลยนะครับส่วนสโมสรเจ้อเจียง FC นะครับมีผู้ถูกแบนก็3คนเท่ากันนะครับก็คือหมายเลข6แล้วก็หมายเลข9แล้วก็หมายเลข45นะครับแล้วก็มีสตาฟโค้ชอีก2คนนะครับที่เข้ามารุมกระทืบนักเตะของบุรีรัมย์นะครับโอ้โหคือโดนแบนโดนอะไรเนี่ยมันพอๆกันกับฝ่ายกระทำเลยนะครับรู้อย่างนี้โอ้โหสู้ให้มันซัดจบๆไปก็สิ้นเรื่องนะใช่ไหมครับก็ถ้าจะรู้ว่ามันถูกแบนเท่ากันถูกแบนพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเราเนี่ยแหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ